ปีแรกแห่งรัชสมัยเจี้ยนจีจักรพรรดิองค์ปฐมจากตระกูลเสวียนรวม 16 ตระกูลใหญ่ก่อตั้งราชวงศ์และอาณาจักรต้าจิงขึ้น ปีที่ 38 แห่งรัชสมัยจิงอัน ความรุ่งเรืองและสงบสุขที่ดำรงมากว่า 3 ศตวรรษของต้าจิงก็ถึงคราวสิ้นสุด คนในหักหลังสมรู้ร่วมคิดกับศัตรูภายนอกชนเผ่าต่างแดนบุกจู่โจมถึงเมืองหลวงเสวียนจิงองค์ชายสี่ภายใต้การสนับสนุนของอองซีและตระกูลใหญ่ทั้งหลายสามารถต้านทานศัตรูภายนอกไว้ได้ ปีแรกแห่งรัชสมัยเฉิงหยงองค์ชายสี่ขึ้นครองราชย์ทรงพระราชทานรางวัลแก่ทุกคนที่มีผลงานในศึกปีที่ 3 แห่งรัชสมัยเฉิงหยงขุนนางผู้ตรวจการออกมากล่าวโทษอองซีว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับศัตรูฮ่องเต้เฉิงหยงทรงพิโรธมีราชโองการลงทัณฑ์อองซีถูกตัดสินว่าคิดกบฏถูกประหารทั้งตระกูล ปีที่ 12 แห่งรัชสมัยเฉิงหยงองค์รัชทายาทสิ้นพระชนม์ฮ่องเต้เฉิงหยงหมกมุ่นกับการหาทางเป็นอมตะมิใส่ใจราชการ เมื่อยังไม่มีผู้สืบบัลลังก์ราชสำนักเกิดการแบ่งฝ่ายโดยมีมหาอาจารย์จี้วังเฉินและองค์หญิงเจาหยางเป็นผู้นำแต่ละกลุ่ม นับแต่นั้นตระกูลใหญ่แห่งต้าจิงเริ่มแย่งชิงอำนาจคลื่นใต้น้ำในใต้หล้าเริ่มเคลื่อนไหว